สองตัวเลขมหามงคลใช้แล้วจะมีแต่เทวดาคอยรักษาเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรืองและร่ำรวย
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sun predict นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวเลขดีๆนะครับสองตัวเลขนะครับที่ใช้แล้วจะมีเทวดาคอยคุ้มครองรักษาเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรืองและร่ำรวยครับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาโดยที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองรักษาให้มีชีวิตที่มีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับสองตัวเลขนี้ควรใช้เป็นอย่างยิ่งนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยผมฝากไว้นะใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงสวยๆแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดทั้งหมดเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังกันได้เลยนะครับเริ่มจากตัวเลขแรกนะครับคือตัวเลขนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเขียนขึ้นกระดานให้นะครับตัวเลขแรกคือตัวเลขนี้ ตัวเลขตระกูลห้าครับอ่ะตระกูลห้าเนี่ยก็คือ หมายถึงพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาคอยช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่เลขใดก็แล้วแต่นะครับเช่น ห้า หนึ่งนะครับ ห้า สี่นะครับ ห้า หก และห้า เก้านะครับ สี่ตัวเลขนี้นะครับเป็นตระกูลห้าที่ดีที่สุดนะครับในตระกูลห้าเนี่ยมีห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบหกและห้าสิบเก้านะครับใครอยากให้เทวดาช่วยเหลือหรือเสริมดวงชะตานะครับเหมาะมากๆกับสี่ตระกูลนี้นะครับสี่ตระกูลนี้เนี่ย ใช้ได้หมดเลยนะครับถามว่าสลับได้ไหมอ่ะบางคนเจอเลขสลับได้ครับเลขสลับจะเป็น หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า และเก้า ห้านะครับสี่เลขนี้จะสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับคุณอยากใช้ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าได้นะครับ ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับห้า สี่ สี่ ห้าได้เหมือนกันนะครับห้า หก หก ห้าได้เหมือนกันเก้า ห้า ห้า เก้าได้เหมือนกันนะครับสี่เลขนี้เนี่ยใช้แล้วจะมีแต่เทวดาคอยคุ้มครองรักษาเทวดาคอยปกป้องเทวดาคอยช่วยเหลือนะครับทำการสิ่งใดก็เป็นมงคลทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีเลขห้าเนี่ยถือว่าเป็นเลขที่ดีและ ประเสริฐมากนะครับควรจะใช้นะครับและเหมาะมากๆนะครับถ้าคุณทำอาชีพดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งเป็นครูนะครับใครที่เป็นครูบาอาจารย์ต้องสอนคนใช้ความให้ความรู้คนเนี่ย ดีเลยนะครับสองเป็นพระหรือเป็นเณรเป็นนักบวชนะครับอาชีพนักใครที่ เป็นนักบวชนะครับใช้ไม่อยากใช้คำว่าอาชีพนะใช้คำว่า อยู่ในสถานภาพนักบวชเนี่ย เลขพวกนี้ควรใช้นะครับเลขห้าเลขเก้าเนี่ยควรใช้นะครับสามนะครับอาชีพสายนักกฎหมายนะครับอาชีพนักกฎหมายเนี่ยก็ควรใช้เลขพวกนี้นะครับ สี่นะครับอาชีพในวงการสาธารณสุขนะครับหมอนะครับเภสัชทันตะนะครับควรใช้นะครับตระกูลพวกนี้ช่วยเสริมดวงได้ดีมากๆนะครับตระกูลห้าเนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นหมอเภสัชทันตะนะครับส่วนถ้าใครเป็นพยาบาลนะครับใช้เลขสองจะดีกว่านะครับอันนี้แนะนำนะ แล้วก็ ถ้า หลังจากนี้อีกเนี่ยก็คือเลขห้าเนี่ยเหมาะกับอาชีพที่เรียกได้ว่า เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์นะครับไม่คดโกงใครก็ใช้ได้ดีดีมากนะครับแต่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับใครที่คิดจะใช้เลขห้าเนี่ยโดยเฉพาะห้าเก้าเก้าห้าเนี่ยเลขนี้แรงนะครับถ้าคุณไม่มั่นใจว่าตัวเองคลีนหรือเปล่า อ่าเปลี่ยนไปใช้เลขอื่นดีกว่านะครับอ่าถ้าสาย คนทำอาชีพสีเทาสีดำเนี่ยไม่เหมาะกับการใช้เลขห้าและเลขเก้านะครับควรระมัดระวังให้ดีนะครับ เลขที่สองนะครับที่เสริมดวงชะตาให้เทวดาคุ้มครองคือเลขนี้ครับ เลขเก้านะครับเลขเก้าเนี่ยเป็นเลขของพระเกศนะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นมีองค์เทพไทยเทวาทั้งหลายคอยคุ้มครองคอยหนุนนำให้นะครับก็ ใครที่ใช้เลขเก้าเนี่ยถือว่าดีนะครับเลขเก้านะครับจะเป็นตัวเลขที่ใช้ได้กับทุกเลขนะครับเลขเก้าใช้ได้กับทุกเลขนะครับหนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้าเลขเก้าเนี่ยเข้าได้กับทุกเลขเลขเก้าอยู่กับเลขอะไรก็ดีทั้งนั้นนะครับผมยกตัวอย่างนะ หนึ่งเก้าก็ดีนะครับสองเก้าก็ดีสามเก้าก็ดีสี่เก้าก็ดี ห้าเก้าก็ดีนะครับ หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้าแล้วก็เก้าเก้าดีหมดนะครับเลขตระกูลเก้าเนี่ยสามารถสลับตำแหน่งได้อีกนะครับเป็นเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามถึงเก้า เก้านะครับเลขตระกูลเก้าดีหมดนะครับใช้ได้นะครับถ้าเลขหนึ่งจะเสริมในเรื่องของอำนาจนะครับใครที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจควรใช้นะครับหรือคนที่เป็น ผู้บริหารนะครับหรืออ่ามีตำแหน่งในการควบคุมคนนะครับต้องทำงานแบบอ่ามีลูกน้อง ควรใช้เลขหนึ่งเก้านะครับสองเก้านะครับเก้าสองงานบริการนะครับ งานงานบริการทุกสายนะครับเช่น นางพยาเป็นพยาบาลนะครับหรือทำอาชีพเกี่ยวกับ บริการต่างๆทุกอย่างเนี่ยสองเก้าเหมาะนะครับแต่ว่าต้องเป็นอาชีพสีขาวนะครับถ้าสายเทาสายดำไม่เหมาะนะครับสามเก้านะครับการแข่งขันการเดินทางนะครับสามเก้า เก้าสามดีมากๆนะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองระหว่างการเดินทางนะครับแต่ตัวเราก็ต้อง อ่าเดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับขับรถก็อย่าไปเบียดเบียนใครนะครับ สามเก้าเก้าสาม เหมาะกับการเดินทางนะครับ การแข่งขัน การสอบแข่งขันต่างๆดีนะครับ สี่เก้าเก้าสี่ การเจรจาเอกสาร การติดต่อการสัญญานะครับ หรือเลขสี่เนี่ยเป็นเลขที่ดีมากสำหรับยุคนี้คือเลขทำออนไลน์นะครับ อย่างผมเนี้ยผมให้ความรู้คุณก็อยู่บนระบบออนไลน์นะครับ ก็หลายคนอาจจะเห็นคลิปนี้ในแต่ละแพลตฟอร์มที่ต่างกันนะครับ เลขนี้ดีนะ ห้าเก้าเก้าห้า บอกไปแล้วนะครับ เป็นเลขที่ดีที่สุดถ้าคุณเป็นคนสายขาวนะครับ หกเก้าห้าเก้า เนี่ยใครที่เป็นสายความรู้เนี่ยหรือสายช่วยเหลือคน ห้าเก้า ต้องใช้ เก้าห้าห้าเก้า นะครับ หกเก้า นะครับ ความบันเทิงการลงทุนนะครับ ดีทั้งในเรื่องของความรักและการเงินนะครับ หกเก้าเก้าหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ความอดทน ความเข้มแข็งนะครับ เลขนี้อาจจะเหมาะกับอาชีพทหาร วิศวกร การเกษตรนะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เหมาะมากๆนะครับ แปดเก้าเก้าแปด นะครับ อาชีพเกี่ยวกับคนทรง หมอดูนะครับ ดีมากๆนะครับ อาชีพเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ หรือ สองอันนี้ได้ทั้งวัตถุโบราณแล้วก็ของเก่าของสะสมนะครับ เก้าเก้า เนี่ยจะหมายถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะครับ แต่อันนี้จะบอกให้ฟังนิดนึงนะครับ ใครใช้เลขห้าและเลขเก้านะครับ มีเรื่องที่ต้อง อ่าเสริมให้นะครับ คุณต้องหมั่นสวดมนต์ต้องหมั่นทำความดีหมั่นช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จะช่วยได้นะครับ อย่าให้เกินกำลังตัวเอง อันนี้ผมฝากไว้นะครับ ก็ใครที่จะใช้เลขดีๆ เราก็ต้องหมั่นทำสิ่งดีๆ เป็นการตอบแทนด้วยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ให้ความรู้ เลขมงคลประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจอะไรก็ทักมาได้นะครับ ใครสนใจคอร์สสอนทำออนไลน์ก็ทักมาได้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ